ตีห้าแล้วเนี่ย มึงมาแล้วเว้ย เฮ้ยเอามันเดินเข้ามาแล้วออกสวย ผ้ามึง กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมก็อยู่กับรายการแมสเซอร์กันแล้วครับผมเย้ เจ้าก็อยู่กับเกม แปด ไนน์ นะครับผมเออแปด Horror Nights at School Crazy ใช่หรือเปล่า <laughs> มั่วแล้วครับ แล้วก็ผม เอ่อ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าผมก็พูดมั่วนะมันก็เป็นเกมแนวเอ่อ Five Nights at Freddy's นะครับผม ขอไปด้วยครับว่ามีเสียงอะไรรบกวนนะครับก็ผมไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ เปิดกล้อง อ๋อ เปิดกล้องแล้ว เฮ้ย ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มีไหม หนึ่ง สอง สามเฮ้ย เอ้า เฮ้ยมันเดิน เฮ้ยมันเดิน สี่โห ห้าตรงไหนห้า โถงใหญ่ มันเดินไปทางนู้น เฮ้ย หนึ่ง หนึ่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยมาละ อันนี้ ไม่ได้แดกกันหรอครับ เฮ้ย ไอ้ไอ้ยังไม่เดิน หก อ่า มันมาหกแล้วว่ะ เฮ้ย จำแม่งให้แม่นเลย ไอ้สอง เฮ้ย เฮ้ย สองอยู่ไหนวะ นี่มันระแวงไปละ เฮ้ย สี่ โถงใหญ่ เอ้า เฮ้ย วันที่สองแล้ว วันแรกที่เอากูเลย เฮ้ย เราก็จะชิวๆนะครับ เฮ้ย มันเดินไปไหนวะ เฮ้ย สอง สอง ทำไงวะ สอง ทำไง มันกำลังเดินมาวะ เฮ้ย โอ้โห ปิดได้ทีละอันด้วย โอ้โห หนึ่ง หน้ากูเลย หน้ากูเลย เราเปิดกัน โอ้โห แดกแบบนั้นโคตรเยอะ เฮ้ย ว้า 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 มีดอกเย็ด เย้ เย้ เฮ้ย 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 ปิด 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 เฮ้ย เฮ้ย อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า เฮ้ย มันเดินมาแล้ว มันเดินมาแล้ว เฮ้ย โอ้ย ไม่เห็นเป็นไรเลย โอเค เราก็ปล่อยไปนะครับ ประมาณสักตีหนึ่ง ตอนนี้ยัง ยังไม่มีใครตื่น นะ มันเดินละ มันเดินละ มันเดินไปไหนวะ หมุนจะเดินมาหาเรานี่หว่า ใช่ไหม ตอนนี้ตีสองละ อ้าย อยู่สี่ เฮ้ย อยู่ไกล อยู่ไกลอยู่ เจ๊ อันนี้ เฮ้ย ตัวนี้ก่อน อ้าว สอง ไม่ไม่รู้ละ ดูแค่นี้ก็พอละ นี่ขอดูแค่นี้ก็พอ เออเจอ อ้าว เราเปิดทักทายก่อนนะ มันเดินมาก่อน ไปเลย อ้าว ไปแล้วเลยวะ โอ้ย ตอนนี้ฟื้นแล้ว ตื่นเบิดเลย ไอ้ยะโอ้โยโย เฮ้ย อยู่เบอร์เจ็ด ห้อง ห้องเจ็ด ปิดเล่นปิดเล่น อ่าหมดเวลาแล้ว ว่าเรียบร้อยเราชีวิตรอดได้เหมือนเดิมครับเราจะไปดู เวลาตีหนึ่งนะครับ ต้องหกคนที่เดินมาสาม อ้าวกล้องที่สาม เอาแล้วสี่ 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 อันนี้ เห็นแวบๆ เดี๋ยวนะเว้ย เฮ้ย ไปละ ไม่กล้าดูกล้องว่ะ ดูดีกว่า เฮ้ยเบอร์ อ้าวช่วยแล้วปูช่วยแล้วกดออกมาได้ เฮ้ยเฮ้ย ปิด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  อ้าว มันได้แดก เฮ้ย ตีหนึ่งไว้ยังวะทำไมมันเร็วจัง เปิดละ เฮ้ย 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 สามช่วยแล้วช่วยแล้ว เฮ้ย ตกใจหมดเลย อะไรวะ อ๋อ มาหาเพื่อนมาหาเพื่อนอ๋อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ปิบบับปิบบับ ติบับ เฮ้ย เฮ้ยอู้ มากันคู่ ตีสี่แล้วตีสี่แล้ว ตีห้าแล้วเนี่ย เพิ่งมาแล้วเว้ย เฮ้ยเอามันเดินเข้ามาแล้วออกสวย ห้าหมื่น โอเคผมก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับผมออกพอแค่นี้นะครับก็ถ้าอยากเล่นก็ผมก็ เดี๋ยวผมเออ ทิ้งลิงก์เกมไว้ด้านล่างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบาย